สัมพุทธเจ้าอย่างคะ
กลับแล้วครับ
วันนี้คุณลุงบุญมีเห็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีลักษณะเป็นยังไงคะ
เป็นภาพเทวดาครับ
เป็นภาพเทวดาคือภาพพระนิพพานนะคะ
ครับ
ทรงเครื่องสีอะไรคะ
สีขาวครับ
ขาวใสนะคะ
ครับ
กราบนมัสการท่านหรือยังคะ
กราบแล้วครับ
นึกกราบใกล้ๆพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีพระพุทธองค์ช่วย ว่าวันนี้ข้าพระพุทธเจ้า จะท่องเที่ยวในด้านของนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะคะ
ครับ
ขอองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ารู้และเห็นตามความเป็นจริงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านให้พรไหมคะ
ให้ครับ
ให้พรนะคะกราบนมัสการท่านนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วเวลานี้คุณลุงเห็นใครมาอีกบ้างไหมคะ
ครับ มีท่านพ่อครับ
ท่านพ่อคือหลวงพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วมีใครอีกคะ
ท่านปู่ท่านย่าท่านแม่มาพร้อมครับ
มาพร้อมนะคะ
ครับ
นึกให้กายเรามีเท่าจำนวนท่านทั้งหมดแล้วกราบท่านที่เท้าที่พระบาทท่าน ได้ไหมคะ
ได้ครับ
วันนี้ท่านแต่งตัวสวยไหมคะ
สวยครับ
สวยมากนะคะ
ครับ
นอกจากท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่แล้วดูรอบๆมาอีกไหมคะ
มีครับมีครับ
ท่านพ่อท่านแม่มาอีกเยอะไหมคะ
เยอะครับ
ในวันนี้ท่านจะช่วยเหลือเราเต็มที่นะคะ
ครับ
ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีท่านปู่ท่านย่าและท่านพ่อท่านแม่ท่านเป็นประธานนะคะขอท่านพาคุณลุงไปนิพพานก่อนค่ะวิมานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
ครับ
ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ววันนี้เห็นวิมานท่านชัดดีไหมคะ
ชัดครับ
ชัดดีนะคะสว่างไสวดีนะคะ
ครับ
ขอท่านพ่อท่านแม่พาเข้าไปเฝ้าเฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไหมคะ
ได้ครับ
กราบนมัสการใกล้ๆพระบาท องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถองค์ปัจจุบัน ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีอารมณ์จิตผ่องใสเป็นที่สุด การท่องเที่ยวโดยเฉพาะในด้านของนรกในวันนี้ขอองค์สมเด็จพระชินสีห์ช่วยรู้และเห็นชัดๆด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็กราบนมัสการท่าน
กราบแล้วครับ
ต่อไปกราบนมัสการพระอรหันต์ที่นั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยการนึกให้อธิสมานกายของเรามีจำนวนท่านทั้งหมด กราบท่านบนตัก ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยนะคะ
ครับ
ต่อไปขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่พาคุณลุงมายัง ทางสี่แพร่ง ที่ออกจากโลกมนุษย์ไปทางทิศตะวันออก ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วทางที่ออกจากโลกเราไปทางทิศตะวันออก มีลักษณะเป็นยังไงคะทางนั้น
ทางนั้นเศร้าหน่อย
มองดูโลกเรามันเศร้าแต่ทางที่ไปเป็นไงคะ
อ๋อทางที่ไปขาวครับ
ขาวเป็นอะไรคะ
เป็นเพชรครับ
เป็นเพชรเลยนะคะ
ครับ
คุณลุงหันหน้าจากโลกเราไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะ
ครับ
มีเทวดาตรงนั้นสักองค์ไหมคะ
มีครับ
ท่านชื่อเทวดาอะไรนะคะถามท่านชื่อเทวดาอินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ยกมือไหว้ท่านหรือยัง
ไหวแล้วครับ
ท่านยิ้มไหมคะ
ยิ้มครับ
ขออนุญาตเพราะว่าท่านจะอยู่ที่ทางตรงนี้นะคะตรงทางสีแพร่งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คุณลุงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
ทางด้านซ้ายมือของคุณลุงนะคะ
ครับ
ถามท่านเทวดาอินสิคะซ้ายมือนี่ไปทางไหนคะ
ไปสวรรค์ครับ
ไปสวรรค์นะคะขึ้นพระจุฬามณีใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นเป็นทางขึ้นเขาพระสุเมรุลักษณะทางสวยไหมคะ
สวยครับ
สวยนะคะผ่องใสขวามือจะมีลักษณะทางชันหน่อยไปไหนคะถามท่านเทวดาอิน
ไปนิพพานครับ
ไปนิพพานต้องผ่านพรหมโลกด้วยเปล่าคะ
ผ่านครับ
ผ่านนะคะไปพรหมโลกก่อนนะคะเลยพรหมโลกชั้นสิบหกขึ้นไปจึงจะเป็นนิพพานนะคะ
ครับ
ดูทางตรงไปข้างหน้า ลักษณะทางเป็นไงคะ
ชันลงหน่อย
ชันลงคือลาดต่ำลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
มองไปสิคะถามท่านเทวดาอินสิคะลักษณะทางข้างหน้าที่ไปนะไปไหนคะ
เป็นนรกครับ
ไปนรกนะคะ
ครับ
ขอท่านชี้ให้ดูว่าสภาพของนรกสี่ร้อยกว่าขุมเนี่ยมันกว้างขวางขนาดไหนขอดูภาพไกลๆชัดๆ
โอ้ยกว้างมากครับ
กว้างมากนะคะ
ครับ
มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมาไหมคะ
มีครับ
มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมานะคะ
ครับ
อันนี้รู้จักทางแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปกราบลาท่านเทวดาอินเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับเป็นประธานอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อยู่ครับ
อยู่ท่านพ่อท่านแม่ก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
ขอท่านได้โปรดสงเคราะห์พาคุณลุงบุญมีเนี่ยนะคะไปสำนักงานของพญายมราช ซึ่งอยู่ปลายเขตสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชเลี้ยวซ้ายขึ้นมา ครึ่งทางเป็นเขตสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช พบท้าวมหาราชบ้างไหมคะ
ครบครับ
กี่องค์คะคุณลุงเห็นท่านกี่องค์
ผมเห็นลายองค์ครับ
หลายองค์นะสี่องค์ที่ใหญ่ๆที่สุดมีไหมคะ
ครับครับมีครับ
กราบนมัสการท่านในฐานะที่เราผ่านเขตของท่านนะคะ
ครับ
ขอพรขอบารมีท่านช่วย ไปสำนักพญายมกับเราด้วยท่านจะไปไหมคะ
ไปครับไป
ไปด้วยนะคะ
ครับ
เอาไปละไปสำนักพญายมอยู่ปลายเขตสวรรค์ชั้นนี้พอดี ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
สำนักงานของพญายมราชที่คุณลุงบุญมีเห็นเป็นยังไงคะ
สวยครับขาว
สวยนะคะ ขาวสวยนะคะเข้าไปข้างใน
ครับ
มีที่กว้างไหมคะ
ว่างครับ
พญายมราชอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางท่านนั่งหรือว่ายืน
เวลานี้นั่งครับ
นั่งอยู่มีแท่นไหมคะ
มีครับ
เข้าไปกราบใกล้ๆเท้าท่านกราบที่เท้าท่านเลยพญายมราชที่คุณลุงเห็นวันนี้แต่งองค์เป็นยังไงคะ
แต่งองค์สีขาวครับ
สีขาวสวยไหมคะ
สวยครับ
เครื่องแบบอย่างนี้เครื่องแบบแบบไหนคะเนี่ย
เครื่อง
ที่ท่านแต่ง
เครื่องแบบนิพพานครับ
นิพพานเลยเหรอคะ
ครับเครื่องแบบขาวพร่องเลย
ขาวโพลงเลยนะคะก็ก็
ครับประดับเพชร
เหมือนเทวดานะคะ
ครับ
สำหรับถ้าเครื่องแบบขาวมีประกายอย่างนี้ ถามท่านพญายมราชสิคะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วหรือยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วถึงได้มีประกายอย่างนี้นะคะ
ครับ
สำหรับพญายมราชองค์นี้ท่านจะไปนิพพานอยู่แล้วด้วยอาศัยความเมตตาปราณีในบุคคลนะคะท่านก็เลยมาตั้งสำนักงานช่วยเหลือคนที่มีความดีพออยู่บ้างนะคะอยู่ที่นี่แต่งตัวสวยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เนื้อท่านใสไหม
ใสครับ
อันนี้เป็นลักษณะของพรหมนะคะพญายมราชเนี่ย ในอดีตท่านเคยเป็นพี่ชายหลวงพ่อนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นลุงของเรานะคะ
ครับ ใช่ครับ
ที่หลวงพ่อเรียกแทนลูกๆว่าลุงพุทธเนี่ยรู้จักไหมคะ
ครับครับครับ
แต่หน้าท่านแก่ไหม
ไม่แก่ฮะหนุ่มอ่ะ
ไม่แก่หนุ่มสวยไหมคะ
สวยครับ
ยิ้มไหมคะ
ยิ้ม
ยิ้มนะคะอ่าพญายมราชดูท่านนายบัญชีสองข้างมีไหมคะ
ครับ มีครับ
แต่งตัวเป็นไงคะนายบัญชีกราบท่านซะก่อน
ก็แต่งตัวเป็นเทวดา
แต่งตัวแบบเทวดานะคะแต่เนื้อท่านใสไหม
ครับ ใสใสแต่ใสน้อยหน่อย
ถ้า อ่าใสน้อยกว่าพญายมราชเหรอคะ
ครับ
อ่าแต่องค์นี้ก็แต่งตัวแบบพรหมหรือแบบเทวดาแน่ถ้าเนื้อใสๆแบบเนี้ย
แบบผมฮะแบบผม
พรหมนะคะชุดสีอะไรคะ
ครับ สีขาวครับ
สีขาวนะคะวันนี้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
ทั้งพญายมราชก็สว่างเต็มที่แสดงว่าท่านจะสงเคราะห์คุณลุงนะคะ
ครับ
อาศัยบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานท่านทั้งหมดท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพราะว่าอันนี้เป็นประโยชน์กับ บุคคลเบื้องหลังนะคะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปวันนี้เราจะเที่ยวนรกกันนะคะ
ครับ ครับ
ขอท่านพญายมราชท่านโปรดสงเคราะห์พาไปด้วยเนี่ยท่านจะขัดข้องไหมคะ
ท่านยกมือครับ
ยกมือแสดงว่าท่านท่านอนุญาตท่านไปกับเราด้วยนะคะ
ครับครับครับ
สำหรับเรื่องนรกเนี่ยนะคะ ทั้งหมดมีสี่ร้อยกว่าขุมมีนรกพิเศษอยู่หนึ่งขุมคือโลกันตนรกนะคะ
ครับ
ขอบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานขอท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยด้วยท่านปู่ท่านย่าก็มาด้วยใช่ไหมคะ
มาด้วยครับ
ขอพญายมราชท่านพาไปดูนรกขุมพิเศษที่มีชื่อว่าโลกันตนรก ไปเลยค่ะ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วสภาพของโลกันตนรกเป็นยังไงสัตว์นรกในนั้นเห็นพอมองเห็นสัตว์นรกไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะ
ครับ
อันนี้มันลักษณะมันเป็นถ้ำใช่ไหม
ใช่ฮะ
เป็นถ้ำนะคะสัตว์นรกกำลังทำอะไรอยู่ดูภาพ
โอ้กำลังงัวเงียเลยครับ
งัวเงียมันไต่อะไรอยู่ไหม
ครับ
มันไต่ภูเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอ้งัวเงียนะเพราะว่านรกตัวนี้มันมืดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลานี้เราอาศัยบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสงสว่างจากพระองค์ส่องไปช่วยนะคะ
ครับสว่างครับมองเห็นถนัด
สว่าง อ่ามองเห็นสัตว์นรกถนัดไม่งั้นมันจะมืดนะคะกำลังที่ว่างัวเงียเพราะมันมองมันไม่เห็นกันนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สัตว์นรกมองไม่เห็นกันแต่เราเห็นละมันกำลังไต่อยู่ข้างเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ไอ้เขาเนะมันก็คมบาดนะเมื่อมันงัวเงียไปเจอกันมันทำไงอะ
ใช่
ถ้าเกิดไปเจอสัตว์นรกด้วยกันมันทำไง
มันจับมือกัน
จับมือกันจับมือหรือมันจิก
ครับ จับมือกัน
มันเอาเล็บจิกมันไม่จับมือกันแล้ว จิบกินเลยอ่ะ
อ๋อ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 
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เลยมีสภาพเหมือนปล้ำนะ
ใช่
นะคะ
ครับ
อ่านั่นน่ะมันเจอกันมันหิวอ่ะ มันก็จิกกินมันรู้ละมันนึกว่าอาหารนั่นน่ะ
อ๋อ อืม
เสร็จแล้วที่มีหล่นลงไปจากภูเขามีไหมคะ
มีครับ
มีนะมีอะไรอยู่ข้างล่างคะ
ครับ โอ้ย มีหอกมีไฟ
มีลับอยู่ข้างล่าง
ครับ
ที่เป็นของเหลวมีไหมคะ
มี
นั่นน่ะเป็นน้ำกรดนะคะ
อ๋อ
เป็นน้ำกรดที่เย็นจัดนะคะสัตว์นรกตกลงไปทั้งหอกลับอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งน้ำกรดที่ เห็นไหมน้ำกรดเห็นภาพนะคะ
เห็นครับ
แล้วตกลงไปแล้วสัตว์นรกเป็นไงคะ
เปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเปื่อยแล้วก็ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นตัวอีก
ยุ่ย กลับเป็นตัวอีกไต่ขึ้นมาบนภูเขา
ครับกลับเกาะขึ้นมาอีกแล้ว
อ่าภูเขานี่ก็บาดเลยนะ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นนรกขุมนี้สำหรับคนใจเย็นเป็นนรกขุมที่มีความเย็นจัดนะคะ
ครับ
น้ำกรดที่เย็นจัด ประเภทนี้ท่านพญายมราชอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทูลถามท่านสิว่า คนที่จะมาตกนรกขุมนี้ทำความชั่วอะไรเจ้าคะ
โอ้ท่านบอกว่า พวกนี้นะฮะ ส่วนมากก็เป็นปาราชิก
ปาราชิกนะ
ครับ
ปาราชิกนะลงมานี่เลยนะคะ
ครับ
หนึ่งละพวกปาราชิกมานี่
ครับ
สองพวกไหนอีกคะ
ฆ่าพระฆ่าเณร
เอ่อฆ่าพระนี่หมายถึงทำร้ายพระพระอรหันต์
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
ฆ่าพระฆ่าเณร โอ้ไอ้พวกนี้ใจอำมหิตเหมือนกัน
อ่าอ่าใจมาหิตฆ่าพ่อฆ่าแม่
ใช่ครับอืมจนกระทั่ง
อ่าทำร้ายพระพุทธเจ้า
จนกระทั่งพ่อแม่มันก็ฆ่า
อืมมันก็ค่ะ
ไม่ไหวอะพวกเนี้ย
มาถึงได้มาอยู่โลกันไงคะ
ครับ
แล้วก็ทำยุสงให้แตกแยกกันทำสังฆเภท
ใช่ครับ
นะคะ สำหรับศีลห้าข้อนะพระละเมิด ได้เป็นอาจินตกรรมเป็นอาจินตกรรมทุกข้อเลยมา
หมดเลย ใช่ครับหมดเลย
นี่มาอยู่โลกันอายุเท่าไหร่คะโลกันเนี่ยทูลถามท่านพญายมราชสิคะ
โอ้โห นานครับ
นับไม่ถ้วนนะคะ
ครับ
นับกลับไม่ถ้วน
ใช่ครับ
นะทำความชั่วเป็นอนันตริยกรรมหมายถึงความชั่วมหาศาลนะคะ
ครับ
เอาละสำหรับนรกโลกันเนี่ยมันมีอีกด้านหนึ่งค่ะคุณลุงขอท่านพญายมราชท่านพาไปด้านนี้มันเย็นจัดเป็นน้ำกรดนะคะ
ครับ
ขอไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อพ้นจากที่เย็นจัดแล้ว สัตว์นรกจะไปโผล่ด้านนั้น ทีนี้มันจะร้อนเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะมันมีคันเหมือนกั้นกั้นอยู่นะคะ
ครับครับครับ
และอีกด้านหนึ่งมันเป็นร้อนจัด จากเย็นจัดไปสู่ร้อนจัดเลยสัตว์นรกมันจะข้ามไปจุดนั้นนะเห็นภาพนะคะ
เห็นครับ
แล้วทีนี้ร่างกายสัตว์นรกเป็นยังไงพอไปสู่ที่ร้อนจัดจากเย็นจัด
โอ้โหทีนี้ไม่ไม่ไม่เหมือนกันกับ
ไม่เหลือแล้วนะ
ครับ
เป็นขุยเลยนะ
โอ้
แต่มันตายไหมคะ
ไม่ตายแต่ตายแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาอีก
อ่าเนี่ยก็กลับมาอีกนะก็ทรมานอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
กราบทูลถามท่านพญายมราชเมื่อพ้นจากโลกันตนรกแล้วสัตว์นรกเหล่านี้จะไปเริ่มต้นที่ไหนอีกนะคะ
ตอนชี้ไปเวจีครับ
ถูกต้องแล้วไปอเวจีต่อไปอีกนะคะ
ครับ
เอาละก็กราบ นมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพ้นจากโลกันตนรกก็ไปตั้งต้นอเวจีมหานรกใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็ไปดูนรกขุมใหญ่กันล่ะ นรกขุมใหญ่เนี่ยมีอยู่แปดขุมด้วยกันนะคะ
ครับ
อเวจีมหานรกเนี่ยเป็นขุมสุดท้ายเราก็ไปดูขุมที่หนึ่งซะก่อนดีไหมคะไล่ไปทีละขุมนะคะ
ครับ
อ่า นรกขุมใหญ่ขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าสัญชีพนรก ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่และพญายมราชท่านช่วยพาไปดูนรกขุมใหญ่ซึ่งเรียกว่ามหานรกทั้งหมดนะคะแปดขุมเนี่ยนะคะ
ครับ
สัญชีพนรกขอดูสภาพของสัตว์นรกในนั้นตามความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
สภาพเป็นไงคะสัญชีพนรก สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะ
โอ้ย อืมอืมอืม
มีอะไรเป็นเครื่องทรมานคะ
มีไฟครับ
ไฟท่วมนะคะ
ครับ
มีกำแพงสี่ด้านเป็นขุมละ
ใช่
นอกจากไฟแล้วดูสิคะมีอาวุธบ้างไหม
มี
อาวุธประเภทไหนบ้างคะ
โอ้โห ปกหอก
หอก
แล้วก็เขาเรียกอะไรฉมวกใช่ไหมครับ
เอาสมวกเหรอคะ
ครับ
อ่า มีค้อนไหม
มี
ทุบหัว
ครับ
อืมทุบทำงานโดยอัตโนมัติยังไงอาวุธพวกนี้
ใช่ครับ
ทำงานโดยอัตโนมัติทุบบ้างเลื่อยบ้างตีบ้างแปงแทงบ้างทิ่มบ้างสุดแท้แต่ไฟก็ท่วมทั่วไป
ครับ
อ่านายนิรยาบาลมีไหมคะ
มีครับมีครับ
ไอ้เจ้าพวกนี้เขาทำหน้าที่อะไรนายนิรยาบาล
หน้าที่คอยดูแลแล้วก็คอย
คอยดีละดูแลยังไงคะใช้อะไรดูแล
โอ้โห
มันถืออะไรด้วยนายนิรยาบาล
ถือหอกอ่ะ
ถือหอกเอาหอกไงคอยดูแลไม่ให้ออกนอกกองไฟไง
ใช่ใช่ใช่
คอยทิ่มใส่เข้าไปใช่ไหม
ครับครับครับ
อ่าต้องช่วยมันจะออกนอกไม่ได้อ่ะ
มาคอยจุนเข้าไปเรื่อยฮะ
อ่าคอยจูนคือคอยทิ่มคอยแทงเข้าไว้นะคะ
ครับ
นายนิรยาบาลนี่มันเดินสบายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวโยงโยงโยงเขาไม่ร้อนไอ้ด้วยกฎของกรรมนะคะแต่สัตว์นรกพวกนี้มันตายไหม
ครับ ตายตายเกิดเกิดตายตาย
อ่าหมายความว่าถูกนั่นแล้วมันก็มีไม่มีการตายมันก็เนื้อมันก็รวมกันขึ้นมาใหม่
ครับ นั่นน่ะสิ
ถูกไฟเผาทั้งร้อนทั้งแสบสำหรับสัญชีพนรกเนี่ยมีอายุห้าร้อยปีนรกนะคะ
ครับ
ระยะเวลาหนึ่งปีของนรกกับมนุษย์ก็ไม่เท่ากัน
ครับ
เวลาในเมืองมนุษย์นับเป็นร้อยล้านปีนะนับเป็นร้อยร้อยล้านปีจึงจะได้หนึ่งหนึ่งวันของนรกเขา แล้วก็สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีก็คูณเอาเองก็แล้วกันนะคะก็ติดอยู่นานนะคะนรกขุมใหญ่สัญชีพระนรกนี่ถามท่านพญายมราชสิคะว่า
ครับ
ทำความชั่วอะไรคะจึงต้องมาตกนรกขุมนี้ขอดูภาพเลยค่ะ ทำความชั่วประเภทไหนคะ ศีลข้อไหน
อ๋อ พวกนี้เบาหน่อยเบาหน่อย
อ่าเบาหน่อยขุมที่หนึ่ง
ครับเบาหน่อย
ทำความชั่วกี่กับอะไรคะถึงจะมีอาวุธสับฟันประเภทเนี้ย
มีไอ้พวกนี้ก็มี ผิดศีล
ข้อไหนคะ
ข้อมุสาข้อ
รวมกันอยู่นะคะ
ครับ
ปานามีไหม
มี
นั่นแหละขุมเนี่ยขาดเมตตาใช่ไหมคะ
ครับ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 
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะพวกมุสาก็รวมอยู่ด้วยนะโดยโดยมากแล้วถ้ามันผิดข้อหนึ่งข้ออื่นมันก็เอาไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีการทรมานต่างๆนานา เพราะฉะนั้นพวกขาดเมตตานะคะโหดร้ายพวกนี้มาอยู่นี่
อืม ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ค้อนทุบหัวนี้นะกวมจะเคยทุบหัวป่ามั้ง
นั่นสินั่นสิเนี่ยปาณาติบาตนะ
โอ้ทุบหัวป่ามันไม่ทุบแต่หัวป่าวะ
ทุบหัว มันทุบอะไรเนี่ย
ว่าหัวคนมันก็ทุบอ่ะ
อ้าวเอาด้วยทั้งนั้นเนี่ย
อืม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  ไอ้พวกนี้แปลก
ไม่ไม่แปลกอ่ะมันใจร้ายอ่ะ
ครับครับครับ
ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณลุงทำใจสบายๆนะคะ ขอท่านพ่อท่านแม่และท่านพญายมราชช่วย ว่าในอดีตเนี่ยคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์นรกขุมนี้บ้างไหม ถ้าเคยมีกี่ชาติเจ้าค่ะ มีภาพปรากฏไหมคะ
มีครับ
มีนะคะหลายชาติไหมคะ
ไม่มากไม่มาก
ไม่มากนะคะเป็นร้อยหรือว่าเป็นพัน
ครับ อยู่ในเรา ระยะร้อย
ระยะร้อยนะคะ
ครับ
ขอดูภาพว่าข้าพระพุทธเจ้าทำความชั่วอะไรพระเจ้าค่ะจึงได้มาตกนรกขุมนี้
ทำความชั่วผิดศีล ปาณาติบาต
ฆ่าอะไรคะ
ฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์
ครับ เออ
คนเอาไหม
เอา
เอาเป็นนักรบหรือเปล่า
เป็นครับ
อ่า
เป็นทหารอ่ะ
เป็นทหารนะคะ
ผม เป็นหัวหน้าทหารด้วย
อ้าวแล้วไงอ่ะ
เออมันจำเป็นจะต้อง ลบราคาฟันมันก็ต้อง เอากันแพ้ชนะ
อ่าเราเลยมาตกนรกซะเอง
ครับ
อืม ขอดูภาพที่ว่าในชาตินั้นของคุณลุงที่มาตกนรกนะคะ
ครับครับ
ขอดูภาพว่าตกนรกเต็มอายุหรือว่าไม่ถึง
มีรถยนต์
มีลดหย่อนใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ่ามีลดหย่อนคืออายุเขาห้าร้อยปีนรกแต่คุณลุงตกไม่ถึงเขานะคะ
ครับไม่ถึงฮะ
ที่มีการลดหย่อนนะเพราะมีความดีเรื่องอะไรคะขอดูภาพเลย
ป้องกันประเทศชาติครับ
หนึ่งละการป้องกันประเทศชาติเป็นความเมตตากับคนเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ครับ
ศัตรูที่จะมาลุกรานเรายอมตายเพื่อให้คนอื่นเขาเป็นสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นความเมตตาของเรานะคะอันนี้ก็มีการลดหย่อนให้ตกไม่เต็มนะคะ
ครับครับ ครับ
นอกจากนี้คุณลุงลองดูสิคะว่ายามว่างจากการรบเนี่ยนักรบทั้งหลายเนี่ยมีการทำบุญสุนทานบ้างไหม
ทำทำทำ
มีภาพใช่ไหมคะ
ครับมีภาพครับ
มีภาพทำบุญใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อหลังจากลบแล้วเราก็มีการทำบุญ
ครับ
ส่วนนี้เป็นความดี
ครับ
นะคะ ทำให้การตกนรกนั้นไม่เต็มอายุใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มีการลดหย่อนนะ
ครับ
ดูภาพต่อไปเลยค่ะ เมื่อคุณลุงอยู่ไม่เต็มนะคะ จะออกจากนรกขุมที่หนึ่ง แล้วไปไหนคะ เมื่อพ้นจากนรกขุมที่หนึ่งแล้วไปไหนคะ ดูภาพสิคะ
ขึ้นมาเปรตครับ
มาเปรตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นก็ไม่ผ่านนรกบริวารนะคะ
ไม่ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่ไปอามาเป็นเปรต ที่ตอนมาเป็นเปรตเนี่ยขอดูภาพสิคะว่า เศษของกรรมในเรื่องอะไร จึงได้มาต้องมาเป็นเปรต
เศษของกรรมในเรื่องที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นไงคะ บางครั้งมีบ้างไหมคะที่โมโหโทโส
มี
นี่ทำอะไรด้วยกันแกล้งแกล้งมีไหมคะ
ครับครับ มี
นี่อย่างนั้นมาเป็นเปรตนะคะ
ครับ
มันเบาหน่อยใช่ไหมคะ
เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาหน่อยนะคะ เป็นเปรตอยู่นานไหมคะ ดูภาพนี่
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ครับ
พอพ้นจากเปรต ขอดูภาพซิคุณลุงเมื่อพ้นจากเปรตแล้วมาเป็นอะไรคะ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เดรัจฉานเลยเหรอคะ เป็นสัตว์ประเภทไหนดูภาพ
ครับ
ขอดูภาพเลย
ผมเป็นชะนีอ่ะ
อ่า เจอแล้ว เจอเป็นชะนีแล้ว
ครับ
เป็นชะนีนะคะ
ครับตัวเหลือง
อ่า เป็นชะนีอยู่นานไหมคะ หลายชาติไหมคะ
ๆไม่นานครับ
ไม่นาน พ้นจากชะนีขอดูภาพต่อไปเลยค่ะ คุณลุงไปเป็นอะไรคะ
มาเป็นมนุษย์
อ๋อ มาเป็นมนุษย์เลย คุณลุงข้ามขั้นไปเยอะ
ครับครับ
อสุรกายก็ไม่ได้เป็นนะคะ
ไม่ไม่ไม่ฮะ
มาเป็นมนุษย์เลยนะคะ
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์เพิ่งพ้นจากชะนีมาเนี่ย ตอนมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นไงดูสภาพสิคะ ร่างกายสมบูรณ์ดีหรือว่า ยัง
ยังผอมอยู่
ยังผอมอยู่
ครับครับ
ฐานะ
ฐานะก็ยังยากจน
ยังยากจนอยู่นะคะ อ่า
ครับ
อวัยวะสามสิบสองครบไหม
ครบครับผมครบ
ครบนะคะ
ครับ
นี่อาศัยส่วนบุญที่เราเคยทำเอาไว้นะคะ
ครับ
อ่า เราก็มาเป็นคนได้ตอนแรกก็ยังไม่ดี ตอนหลังๆค่อยๆดีขึ้นเพราะผลบุญมันให้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละอันนี้เราไล่เบี้ยขึ้นมาตามลำดับ ต่อไปก็นึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงบารมีท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ท่านย่าท่านอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านพญายมราชด้วยขอดูภาพ ของสัตว์นรกในขุมที่สอง นรกขุมใหญ่ขุมที่สองมีชื่อว่ากาลปุตตะนรก ขอดูสภาพของสัตว์นรกในนั้นตามความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วครับ
ความรู้สึกของใจนะคะ ความร้อนของขุมนรกขุมที่สองนี่ร้อนมากหรือน้อยกว่าขุมที่หนึ่ง
ครับ โอ้ร้อนมากกว่าครับ
ถูกต้องร้อนมากกว่า อายุก็มากกว่าด้วยนะคะ
ครับครับครับ
สำหรับขุมที่สองนี่หนึ่งพันปีนรก ดูสิคะ สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะ
อือหือ
นั่งหรือมันนอน
มันนอนอยู่
อ่าถูกแล้วจับนอนใช่ไหมคะ
ครับ
พอจับนอนแล้วดูที่นานี้บานเขามีอะไรมาตีเส้นไหม
มีครับ
เหมือนอะไรเหมือนเหล็กนะ
โอ้โห ค้อน
เหล็กแดงนะ
ครับครับครับ
มีค้อนทุบคอยคอยทุบไว้นะไอ้เหล็กแดงเนี่ยดีดตีเส้นเป๊ะลงไป
ครับ ใช่ครับ
บนร่างกายสัตว์นรกเสร็จแล้วเอาค้อนมาทำอะไร
ทุบ
ทุบมีเลื่อยไหม
มี
เลื่อยมันตามกลางตัวนั่นแหละนะ
ครับครับครับ
มีขวานจามไหม
มี
บนพื้นทั่วๆไปเป็นเหล็กมีร้อนร้อนหรือเปล่า
ร้อนครับ
ร้อนท่วมไอ้นั่นก็เลื่อยไปเอาขวานจามไปเนี่ย นี่กาลปุตตะนรกถามท่านพญายมราชสิคะว่าทำความชั่วอะไรพระเจ้าค่ะจึงได้มาตกนรกอย่างนี้
อืม พวกนี้เขาทำความชั่วในเรื่องใจอำมหิตมาก
อาจารย์มหิตใช่ไหมคะ
ครับ
จามมหิตก็คือความโหดร้ายขาดความเมตตาปราณี
ใช่ครับ
มานรกทางนั้นนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะพวกนี้พวกโกงที่ดินด้วยมีผสมด้วยนะคะอ่าตีเส้นลงไป
ใช่ครับใช่ครับ พวกโกงที่ดินโกงทุกอย่าง
อ่าแต่ อ่า
เรียกว่าอันไหนจะได้เอาหมด
อืมขอดูภาพสิคะว่าคุณลุงเคยมาตกนรกขุมนี้บ้างไหมคะ
มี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 
มีหลายชาติไหมคะ
ไม่มากครับ
ไม่มากนะคะขอดูภาพสิคะว่าคุณลุงทำอะไรจึงได้มาตกนรกขุมนี้
ครับ โกงเขา
โกงเขานะคะอ่าตกอยู่นานไหมคะ
ครับ ไม่นานครับ
ไม่นานเท่าไหร่เมื่อพ้นจากนรกขุมนี้แล้วคุณลุงไปไหนต่อคะ
มา มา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 หลุมต่อมานี้
หลุมต่อมา
หลุมที่หนึ่ง
มาหลุมที่หนึ่ง
ครับ
ก่อนจะเข้าขุมที่หนึ่งผ่านบริวารไหม
ผ่านหน่อยหนึ่ง
ผ่านหน่อยหนึ่งผ่านไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นรกบริวารสี่ขุมนี่ผ่านสักกี่ขุม
ผมผ่านมา สองขุมตอนนั้นเอง
อ่าอ่าถูกถูกแล้วผ่านสองขุมนะคะ
ครับ
และยมโลกียนรกผ่านไหมคะ
ไหนฮะ
พอผ่านนรกบริวารสองขุมแล้วไปยมโลกียนรกอยู่หรือเปล่า
มามาหลุมใหญ่เอ้ยมาหลุมนี้หลุมหลุมต้นนี้ครับ
หลุมที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่าเอาละใช้ได้
ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าความชั่วของเรามันไม่เต็มอัตรา
ใช่ครับ
อ่าก็มีการเว้นบ้างต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมที่สามนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นภาพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะจับพระพุทธเจ้าไว้ขอพญายมราชท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยด้วย ขอพาไปดูนรกขุมใหญ่ขุมที่สามที่มีชื่อว่าสังคาตะนรก ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ดูเปลวไฟความร้อนเป็นไงคะ
โอ้ความร้อนจัดกว่าเมื่อกี้นี่อีกครับ
อ่ามากขึ้นกว่านะคะมีอายุสองพันปีนรก
ครับ
สภาพของสัตว์นรกนี่ดูลักษณะสิคะมันถูกทรมานยังไง
โอ้ยพวกนี้ก็นอนเหมือนกัน
นอนแล้วมีอะไรมาบดขยี้ไหมตอนนอนลงไปอ่ะ
ครับ มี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 
มีลักษณะเป็นไงคะ
โอ้โหเหล็กอะ
เหล็กเหล็กก้อนโตๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนภูเขาไหม
ครับ
นั่นแหละภูเขานี่มันขยื่นที่ได้ป่ะ
โอ้ยมันกิ้งไปกิ้งมาแบบทับเอาอะ
อ่า อ่าจิ้งไก่วิ่งมา บดขยี้สัตว์นะคะ
ใช่
อ่า แล้วมันตายไหมแม่นี้ไม่มีการตาย
พอไอ้ลูกกลิ้งเลยไปมันก็กลับมาอีกแล้ว
อ่าลูกกลิ้งมันภูเขาไอ้ภูเขาเนี่ยมันใหญ่กว่าโลกมนุษย์ทั้งโลกอีกนะคะ
ครับ
อ่านี่บทขยี้สัตว์ความร้อนมันก็เผานะคะไอ้ภูเขาเหล็กมันก็ทับโทษอะไรเจ้าคะถามท่านพญายมราชที่โทษอะไรจึงได้มาถูกทรมานอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยพวกนี้โทษหนักหน่อย
โทษหนักประเภทไหนคะ
โอนชิงวิ่งราวฆ่าเขา
อืม อืม
ไม่พอใจก็ ฆ่าเขา
อืม เอาโหดร้ายหนักขึ้น
ครับ
นั่น ขอดูภาพอีกทีว่าคุณลุงเคยมีโอกาสมาอยู่กลุ่มนี้บ้างหรือเปล่าคะ
มีครับ
<laughs> มี
ว้าผมนี่
หลายชาติไหมคะ
เลวแท้
<laughs> หลายชาติไหมคะอันนี้มันเป็นเรื่องอดีตไม่เป็นไร
ๆน้อยครับน้อยครับ
น้อยนะคะขอดูภาพที่คุณลุงทำอะไรคะจึงต้องมาถูกทรมานอย่างขุมนี้
ครับครับ ผมก็ฆ่าเขา
ฆ่าเขา
ตีเขา
มันหนักขึ้น
ครับ
มันหนักขึ้นนะคะอ่า
ครับ
นี่เราดูภาพเราจะได้ไม่ทันต่อไปนะคะต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมที่สี่
ครับ
มีชื่อว่าโรรุวะมหานรก นึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีท่านปู่ท่านย่าและท่านพ่อท่านแม่และพญายมราชท่านช่วยเห็นภาพ ของสัตว์นรกที่ถูกทรมานในขุมที่สี่เนี่ยโลรุวะมหานรกแปลว่านรกที่มีเสียงร้องครวญครางโอดโอยโหยหวนนั่นก็ตามใจเถอะ เห็นภาพสัตว์นรกก็ยังคะ
เห็นแล้วครับ
ถูกทรมานยังไงคะ
โอ้โห พวกนี้ล้มลุกคลุกคลานเลยฮะ
อ่ามันล้มลุกคลุกคลานอยู่ในอะไรดูสิคะ
อยู่ในโอ้โหอยู่ในกองไฟครับ
กองไฟนะคะคุณลุงเห็นมีดอกบัวบ้างไหมคะ
มีมี
ดอกบัวนั้นมันมีไฟป่ะ
มีครับ
มีไฟเป็นดอกบัวเหล็กนะคะ
ครับ
เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่าปทุมนรกคือนรกดอกบัวแต่มันเหมือนดอกบัวบ้านเราไหมคะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนดันเป็นดอกบัวเหล็กซะด้วยแล้วก็ร้อนร้อนเลยเลยมองดูเหมือนกองไฟ
ใช่ใช่ ครับ
สัตว์นรกก็มาอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โหพวกนี้
อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่ในดอกบัวอ่า แล้วไงไอ้ดอก
อยู่บ้างข้างนอกบ้าง
อ่าข้างนอกมันร่วงลงมา
ครับครับครับ
ถ้ามันร่วงลงมาแล้วทำไงนายนิบาลเขาทำไง
ไหนไปก็ทุบซ้ำอีก
ทุบซ้ำอีกเอาหอกจิ้มใส่ขึ้นมาใหม่
ใช่
ใช่นั่นนะฮะในนั้นไอ้กลีบดอกบัวมันหนีบไหม
หนีบครับ
หนีบก็จมหัวแค่ตาเท้าก็แค่ตาตุ่มหัวก็ถูกหนีบอยู่งั้นนะคะ
ใช่
บางทีหล่นลงมาเขานายนิบาลเขาเอาดาบจิ้มใส่ลงไปใหม่
ใช่
ก็ถูกหนีบอยู่งั้นความร้อนเป็นไงคะ
โอ้โห ความร้อนนี่น่าดูเหมือนกันครับ
ก็ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ยิ่งมากก็จัดเข้าไปอีก
อืม โลรู้ว่ามหานรกนี่ มีอายุสี่พันปีนรก ถามท่านพญายมราชสิคะว่าทำความชั่วอะไรเจ้าคะจึงได้มาตกนรก ขุมนี้
โอ้โหกลุ่มนี้มันก็หนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
ขาดเมตตาหนักเข้าไปอีก
ครับ
โดยมากแล้วเป็นพวกที่ขาดศีลประเภทไหน
โอ้โห มันขาดทั้งหมดเลยแหละพวกเนี้ย
มาล่อทั้งหมดเลยนะคะอ่าศีลห้าข้อนะ
ครับ ครับ
เอาซะเรียบร้อยนะคะ
ครับไม่มีความเมตตาเลย
นี่ถ้า ขาดเมตตานะ ต่อไปนรกขุมที่ห้า มีชื่อว่ามหาโรลุวะมหานรก นะคะสำหรับนรกขุมที่ห้าก็พอดีเวลาหมดนะคะคุณลุงทำใจสบายๆนะคะ
ครับ อ่า
ดูสภาพของสัตว์นรกในขุมที่ห้านี้ต่อไปประเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนหน้าเทปนิดนะคะ
ครับ